ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับ skin ปืนแบบฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับและที่สำคัญก็คือเป็น skin ปืนในตำนานนะครับเรียกได้ว่าเป็นสกาไททันแจกโค้ดซื้อรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบซื้อในเว็บนุกเกอร์โชว์จดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยไม่โกงไม่เกรียนเข้าสินค้าลดราคาพิเศษมีหัวค้างคาวจาก ห้าพัน เหลือแค่ เก้าสิบเก้า point เท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวรอเวลาเปิดขายนะครับทุกคนตอนนี้เปิดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือซื้อเลยละกันนะครับเนาะได้จริงๆด้วยนะครับทุกคนรีวิวให้เขาหน่อยละกันนะครับเสื้อเฟสไปรีวิวกันนะครับมีหัวค้างคาวจริงๆด้วยนะครับคุ้มมากแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับใครอยากซื้อกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับมีสินค้าลดราคาพิเศษทุกวัน นะครับเรียกได้ว่าเป็น skin ปืนที่โหดที่สุดเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าในเกมของเรานะครับเนาะก็คือพี่ก็ไม่คิดว่าจะมาแจกให้แบบฟรีๆเหมือนกันนะครับเนาะแต่วันนี้ จี เอ็ม ได้บอกแล้วนะครับเนาะเราก็บางเซิร์ฟก็รับไปแล้วนะครับก็คือจะได้ฟรีๆทุกเซิร์ฟนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรดีใจเลยนะครับเนาะเพราะว่าสกาไททันนะครับใครที่แบบว่าเป็นคนเก่าๆที่เล่นเกม Free Fire ก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าสกาไททันโหดแค่ไหนนะครับเนาะก็คือก่อนที่จะมีสกาที่อัพเลเวลได้นะครับเนาะเมื่อก่อนสกาไททันนะครับก็คือโหดมากๆนะครับเนาะแต่พี่คิดว่าในปัจจุบันนะครับก็โหดไม่แพ้ skin ปืนอัพเลเวลเลยนะครับเพราะว่าบวกอัตราสอง damage หนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของฉากแม็กเร็วอีกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับว่ารับตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้ยังไงบ้างนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับเนาะมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าตีนเพชรก็ประมาณ ห้าร้อยเพชรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีไปช็อปไปใช้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะพี่คิดว่าอาจจะไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับก็แค่กดไลค์กดแชร์ให้พี่นะครับเนาะแล้วก็มีการลุ้นเพชรด้วยนะครับเนาะอย่าลืมแล้วกันนะครับน้องๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาประมาณสามวันข้างหน้านะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับแจก skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแจก skin ปืนเยอะมากๆเลยนะครับน้องๆก็มีประมาณแบบว่าเยอะจัดๆเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีประมาณสิบ skin นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีแต่ skin ในตำนานเลยนะครับเนาะแล้วก็มีแต่ skin ที่แบบว่าทุกคนอยากได้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทอมสันนะครับเนาะหรือว่า skin ปืนไททันนะครับเนาะหรือว่า skin ปืนเยอะแยะมากมายนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีแต่ skin ปืนเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับเนาะก็คือแบบว่าเจมอแจกฟรีๆนะครับแต่แอบเสียดายนิดนึงนะครับเนาะก็คือเราไม่ได้ถาวรนะครับเนาะเพราะว่าเราจะได้เป็นวันนะครับทุกคน ถ้าเราได้ถาวรมันน่าจะดีกว่านี้นะครับพี่คิดว่านะครับเนาะก็คือแบบว่าตอนนี้นะครับเนาะไม่ได้ถาวรนะครับก็แอบเสียใจนิดๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าได้ถาวรนะครับเนาะก็คือว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะแต่อันนี้เราได้เป็นวันนะครับก็คือเราจะได้เจ็ดวันนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าได้แค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับก็เป็นปืนเช่านะครับเนาะแต่รับประกันเลยนะครับว่าทุกเซิร์ฟนะครับเอามาแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเหมือนกันทุกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะหลังกิจกรรมที่แบบว่าเราได้รับเจ็ดวันแล้วนะครับน้องก็คือจะมีกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของสกาไททันนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาให้เราสุ่มนะครับก็ถือว่า skin ตัวนี้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาให้เราแบบว่าเล่นหรือว่าทดสอบก่อนนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าเราจะไปสุ่มนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของลูกซองด้วยนะครับลูกซองก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่ามี skin ปืน Desert ตัวนี้ด้วยนะครับก็คือมีแต่ skin ปืน rare ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะถ้าไม่ rare ไม่เอามาแจกนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ใช้กับ จี เอ็ม ได้จริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะก็ไม่ต้องทำภารกิจอะไรเลยนะครับเนาะแค่เข้ามาในเกมก็สามารถรับได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่ารีบมารีวิวเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนนะครับเนาะก็ถือว่าอีกไม่นานนะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับน้องๆไม่ต้องผิดหวังเลยนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาทุกเซิร์ฟนะครับใครที่เล่นเซิร์ฟนอกนะครับก็สามารถรับได้ก่อนนะครับเนาะส่วนคนที่เล่นเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็รอไปก่อนนะครับเพราะว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับหรือว่ากิจกรรมล่วงหน้าแบบนี้ในพี่มารีวิวนะครับก็อย่าลืมติดตามพี่ละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะ skin ปืนตัวนี้นะครับหรือว่า เอ็ม ห้าร้อย นะครับหรือว่า skin ปืนลูกโม่นะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ได้รับแบบถาวรนะครับเนาะแล้วก็ได้รับแบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุดตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับเนาะทุกคนว่าเท่หรือเปล่านะครับสำหรับพี่ก็คือให้ประมาณหกทับสิบละกันนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของซุดตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับพี่ก็คิดว่าไม่ผ่านทั้งสองซุดเลยนะครับเนาะมีคนชอบแบบนี้หรือเปล่านะครับถ้ามีคนชอบนะครับก็ฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับสำหรับพี่ก็คือ ไม่ชอบสไตล์นี้นะครับเนาะสำหรับส่วนตัวนะครับเนาะก็ถ้าคนอื่นชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะส่วนตัวพี่ก็คือไม่ใช่สไตล์นี้นะครับก็ไม่เป็นเท่าไหร่นะครับเนาะแต่พี่ชอบนี่เลยนะครับเนาะก็คือพี่แอบ spoil ล่วงหน้าละกันนะครับก็จะมีทางด้านของชุดกระต่ายตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสาวกกระต่ายนะครับเนาะก็อย่าพลาดละกันนะครับเพราะว่าจะมีทางด้านของชุดกระต่ายตัวใหม่นะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของชุดกระต่ายนะครับเนาะก็จะได้เล่นได้รับแน่นอนนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเพราะว่า จี เอ็ม นะครับเนาะก็ได้รีวิวแล้วนะครับก็มีทั้งสามชุดเลยนะครับก็มีทางด้านของชุดสีดำประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีผ้าพันคอเป็นสีเหลืองนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละชุดเนี่ยให้เราถึงสี่ชิ้นส่วนนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับก็รอได้เลยนะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทย พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีการยืนยันจาก Garena Free Fire Thailand แล้วนะครับเนาะว่าเซิร์ฟไทยก็จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเนาะทุกคนเตรียมเพชรรอเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะได้ใช้เพชรแน่นอนนะครับไม่ใช่กิจกรรมสายฟรีแน่นอนนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้นะครับเนาะในส่วนของชุดแบบนี้นะครับเนาะก็เตรียมเพชรรอเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าชุดตัวนี้นะครับเนาะได้ใช้เพชร พันเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็อัปเดตเข้ามา พันเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมลดสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยครับวงน้องแล้วก็ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะหรือว่าเก้าเพชรนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนได้เก้าเพชรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเติมเพชรให้ละกันนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเติมเพชรให้ละกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเก้าเพชรนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะหรือว่าคนไหนได้เก้าเพชรมาทวงเพชรจากพี่นะครับเดี๋ยวพี่เติมให้ละกันนะครับเพื่อไปช็อปไปใช้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องส่วนพี่นะครับก็คือได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องเพราะว่าพี่สุ่มเมื่อกี้แล้วนะครับเนาะทุกคนก็ได้เห็นด้วยกันนะครับเนาะก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแบบว่าพี่ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าไม่มีของที่อยากได้นะครับเพราะว่าพี่ไปแอบเช็คมาแล้วนะครับเนาะก็คือของที่พี่อยากได้นะครับเนาะไม่มีเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็นของที่พี่อยากได้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่มีทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับก็ถือว่าครั้งนี้พี่ได้เยอะก็จริงนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์พี่ก็เลยแบบว่าจะไม่เอาอะไรเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับวงน้องพี่ก็มารีวิวกิจกรรมล่วงหน้านะครับก็เป็น skin ปืนที่แบบว่าได้แบบฟรีๆนะครับแล้วก็มารีวิวนะครับในส่วนของซุปกระต่ายตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบคลิปแนวนี้นะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนชอบคลิปแนวนี้นะครับอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าผู้ติดตามคนใหม่ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะครับเพราะว่าทุกคลิปจะมีการแจกของฟรีๆนั่นเองนะครับเนาะก็สำคัญเลยนะครับเนาะคลิปเด้งขึ้นมารีบเข้ามาดูเลยนะครับเพราะว่ามีของฟรีแจกทุกคลิปแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเนาะก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือว่ามีกิจกรรมตัวใหม่เดี๋ยวจะรีบมารายงานเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย